สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master นะครับ วันนี้ครับจะรีวิวคันนี้เลยครับ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ G นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันเลยนะครับ คันนี้นะครับ อ่า ผมบอกเลยเป็นสีบรอนซ์นะครับ เดิมๆมากเลยนะครับ เราไปดูที่ตัวท้ายรถกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับเป็น สองจุดศูนย์ G นะครับ เครื่องยนต์นะครับจะเป็น ดี โฟร์ เอส นะครับ อ่า ห้องสัมภาระท้ายนะครับ กว้างขวางมากเลยนะครับ ดูในช่องยางอะไหล่นิดนึง อ่า ยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ ตัวด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง เขาเรียกว่าเดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับ ก็ไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ครับ พาดูร่องรอย ด้านท้ายเดิมมากเลยนะครับ ด้านท้ายสะอาดมาก โอเค พาไปดูภายในตัวรถกันครับ ภายในตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นหนังนะครับ ตัวเบาะก็จะมีช่องลมด้วยนะครับ อ่า พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ คันนี้เลขไมล์ เดี๋ยวอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ วง อ่า หัวเกียร์นะครับ หุ้มหนังนะครับ อ่า ให้ดูคอนโซลก่อนนะครับ ความสะอาดของคอนโซลนะครับ เรียบหรูนะครับ เลขไมล์นะครับ คันนี้นะครับ อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยหก กิโลเมตรนะครับ ออปชั่นถือว่าครบแล้วนะครับ คันนี้มีทั้ง Cruise Control นะครับ อ่า Push Start ระบบเตือนภัยต่างๆนะครับ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ นะครับ มีทั้งหมดเลยนะครับ Airbag ก็มีนะครับ ครบเลย โอเค คันนี้นะครับก็ขออนุญาตสรุปราคาเลยนะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผม ลูกค้าที่สนใจนะครับ จะฟรีดาวน์ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ